สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ แลงวันที่ 10 นะครับ พุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 ค่ำแลงนี้ลุงอ้วนก็มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกหาเลาะดอกมื้อนี้ เลี้ยงงัวอยู่ไฮ่อยู่นาเจ้าของนี่ละ พิกัดบ้านหนองหอยห้วยคู่ ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย นี่ ค่ำแลงนี่ลุงอ้วนมาเปิดราคางัวเจ้าของพี่น้อง เลี้ยงงัวไปนำ เปิดราคาขายไปนำ <laughs> ถืกกะขายพี่น้อง มื้อนี้เปิดโคมหนึ่งกับแม่หนึ่งมื้อนี้ แม่แยกลูก เขาเจ้าเอาลูกไปแล้ว เหลือแต่แม่พี่น้อง ราคาแบ่งปันราคาเกษตรกร แบ่งปันให้พ่อพี่น้องไปเลี้ยงซอยกัน เอา ห่วย นางอันนี้มันย่างมานี่ว่าหมุนคนเนาะบัด โอ้ย มึงอยากเข้ากล้องคักเถอะวะ โอ้ นางนี่เพิ่นท้องได้ 5-6 เดือนแล้วพี่น้อง บ่ได้แบ่งปันออกตัวนี้เอาไว้ซะก่อน ไป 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 เบิ่งหุ่น ไป ไป เขาย่างไป ไป โอ้ย อยากเข้ากล้องครั้งนี้ไม่ยืนเบียดคนอยู่นี่ ไป <laughs> ไปใส่กระยางน้ำเว้ย โอ้ย มา นั่งกันนี่ไหม ไป ย่างไปเบิ่งตัวงัวตัวเปิดราคาสิแบ่งปันพี่น้อง แต่ละย่างลงไปทางไหนเนาะบัด เบิ่งราคาสิแบ่งปัน เปิดราคาวัว หนึ่งตัวละหนึ่งโคม นี่พี่น้อง นั่งกันนี่ละ แม่แยกลูก งัวลูกสามพี่น้อง งัวลูกสาม ลุงอ้วนแบ่งปันในราคา 8,000 บาทพี่น้อง งัวไทยพื้นเมือง หรือไทยกระโดนบ้านเฮานี่ละ สูงประมาณเมตรหนึ่ง หรือเมตร 10 กว่าๆ นี่ละ เปิดราคาอยู่ที่ 8,000 บาท มีรถรับส่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาสืบมาหาเอารถมาใส่เอารถ 8,000 บาท เพิ่นย่างไปยืน ให้ละแม่หนึ่ง ไปเบิ่งโคมแม่ลูกบาดนี้ โคมแม่ลูก นี่พี่น้องเอ้ย โคมแม่ลูกใสๆ แม่เพิ่นทับหมดนี่พี่น้อง ผสมแล้ว นี่ลูกเพิ่น ก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนละ 4 เดือน งัวไทยพื้นเมือง หรืองัวไทยกระโดนบ้านเฮาเนี่ยนี่ เนี่ย ลูกคุณอ้วนดีขนาดว่าจำมั่ม มีหยังนาง อยากย้ายบ้านบ่ลูก อันนี้หมู่เพิ่นตำใส่อันห้าวหัว พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอายาเขียวยาม่วงใส่เพิ่น เอาคือย่างนำใจลูกละ ว่าสิถ่ายให้ดี ยืนดีๆ ดู โอ้ เสียงพี่น้องเอ้ย อยากหยอกอยากให้เกา <laughs> อยากหยอกให้เกา <laughs> เอ้ย เรื่องหยังกะฮักกันแล้ววะ อยากย้ายบ้านบ่ลูก อยู่นำพ่อมันเอือดหญ้า ไปอยู่นำพื้นบ่ เอาไปใส่กระยางน้ำบ่นี่ มาสิท้ายไกลๆได้ก็บ่ได้เว้ย ไม่ คือบ่ยืนอยู่ซื่อได้เลยนี่ โซ่หุ่นดู เนี่ยลูกเพิ่นพี่น้อง แต่ละแม่เพิ่นยามข้างอีก ทำเบิ่งแม่เพิ่นอีกก่อนพี่น้อง แม่เพิ่น แข้งขาดี งัวลูกแรกพี่น้อง งัวลูกแรก ทับอีกแล้ว เครื่องดำ สูงประมาณ 125 บวก 130 ปุ่นหรอปะ สูงประมาณ 130 เพิ่นอยากเข้าคอก เพิ่นกินหญ้าอิ่มเลยพี่น้อง ตัดหญ้ามาให้เพิ่นกิน นี่นางอันนี้ล่ะนี่ ลูกเพิ่น ลุงอ้วนเปิดราคาอยู่ที่ 18,000 บาทพี่น้อง เนี่ย พวกแม่ลูก ว่าลูกแรก กินหญ้าดีปะยัง นั่งหน่อย โคมแม่ลูก 18,000 บาท งัวแม่นี่ยังไงมึง ขวนมาลัดคนไปบ่เนี่ย ให้กระทายบ่ทันพี่น้องเอ้ย งัวมันหูมันเชื่องมันเลย นั่น สรุปก็คือ มื้อนี้ลุงอ้วนเปิดราคาโคมหนึ่งกับแม่หนึ่งพี่น้อง แม่ยืนยืนนั่น แม่นี่ 8,000 บาทเนี่ย 8,000 บาท โคมแม่ลูก 18,000 บาท เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนานะ วันนี้ลุงอ้วนมาเปิดราคาอยู่คอกอยู่ฟาร์มงัวเจ้าของนี่แหละ เปิดราคาโคมหนึ่งกับแม่หนึ่ง สรุปแล้วสามตัว ในราคาหนึ่งตัว 8,000 บาท แม่ลูก 18,000 บาท เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง ต้นอ้วนใสๆเลยนะแม่น ครับ สำหรับแลงนี้ก็ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ท้ายสุดนี้ก็ ความสุขสวัสดีนะครับ เป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ